บรรยากาศหลังฝนตกเบาๆครับ พาลูกค้าเข้าดูที่ครับ ฝนตกเบาอ่ะมันยังเดินได้นะครับผมไม่ได้แฉะอะไร ภูเขาลูกนี้ด้านหลังอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกครับ แล้วก็เป็นแนวลักษณะของเทือกเขาเลยนะครับผม ที่เนี่ยเขาน้อยครับ อยู่ในเขตของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม มีไฟสว่างสองทางโซลาร์เซลล์ต้องบอกว่าภูเขาโอบกอดเลยนะครับ อันนี้เป็น reception ครับ วิ่งเลยผ่านไปไม่ยอมทำหน้าที่ <laughs> ไม่ยอมทำงานทำการ เนี่ยครับแล้วก็มีลูกค้ามากางเต็นท์นะครับผมทางด้านนู้นเส้นถนน ลาดยางทางหลวงก็มีวิวภูเขาอีกนะครับสวยๆเลย แปลงนี้ 1 ไร่ราคา 650,000 บาท ใครที่สนใจลองเข้ามาชมกันดูนะครับผมผมกำลังจะพาเดินเข้าชมบรรยากาศในแปลงละลูกค้าเดินไปนะครับ ให้ทีมงานเดินไป อันนี้เขามาเตรียมตัวที่จะพัฒนาแปลงก็ถมดินขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะรับบรรยากาศวิวเขานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบ่อน้ำเขาขุดปูผ้ายางนะครับ แถวเนี้ยมันเป็นที่ไร่นะครับ ที่ไร่ที่สวนน้ำไม่ท่วมนะครับ ลักษณะดินเป็นดินทรายนะครับ โอ้ ผมลืมให้ดูว่าด้านหน้ามันก็มีวิวภูเขา แต่ว่าลูกมันอาจจะแบบไม่ได้เด่นชัดเหมือนอย่างข้างในแปลงแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาชมได้ครับผม1ไร่650,000 บาทครับ โพธารามราชบุรีครับ